สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดโมงวันเสาร์นะคะ เจอกันเป็นประจำกับรายการมอวันซ่า รายการสำหรับวัยรุ่นวัยมอมัธยมและวัยมอมหาวิทยาลัยค่ะ และหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ ต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งความมันความซ่ามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเนี่ยอย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ชอบกีฬา extreme แล้วก็ห้ามพลาดค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูตัวอย่างรายการกันก่อนว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างค่ะพี่น้ำค่ะเขาจะพาเราไปที่ Flow House ค่ะ เป็นคลื่นเทียมแห่งแรกของประเทศไทยเลย ใครที่ชอบโต้คลื่นหรือว่า surfboard แล้วก็ห้ามพลาดเลยค่ะ ไปรู้จักกับ Martial Art เป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสานรูปแบบใหม่กับพี่ลูกแพรค่ะ พลาดไม่ได้เลยกับสาวสวย Campus Star น้องมุกสาวสวยจากกรุงเทพ และช่วงแรกของเราวันนี้นะคะ แพรก็จะพาไปพูดถึงผู้หญิงสาวสวยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยนั่นคือสาวทับทิมจากรายการ วี อาร์ โซ นั่นเอง หืมสาวคนนี้นะ ทั้งสวยทั้งน่ารักตัวเล็กขาวและยังมีความสามารถอีกหนุ่มๆหลายคนเนี่ยคลั่งไคล้แบบว่าปลาบปลื้มเธอมากๆ แต่ว่าจะมีใครรู้บ้างว่าเธอเนี่ยมีรอยสักกลางแผ่นหลังเลย แต่ว่าไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นนะคะ เป็นรอยสักที่มีความหมายดีๆ มีที่มาที่ไปด้วย ซึ่งทับทิมนะคะ เธอก็เคยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะมากๆ โดยเฉพาะ skin art หรือว่ารอยสักนั่นเอง และรอยสักของเธอเนี่ยบอกไปแล้วว่าไม่ได้แค่สวยเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะรูปไหนนะคะ ก็จะมีความหมาย มีเรื่องมีราวของมันทั้งนั้นเลย เช่นนะคะ รูปแรกก็คือรูปเด็กผู้หญิงผมสั้นสีทอง อุ้มอัญมณีทับทิมสีแดงสดไว้เนี่ย มันก็คือหมายถึงตัวเธอเองนั่นเองนะคะ ในสมัยที่เข้าวงการใหม่ๆ แม้เป็นเด็กผมสั้นสีทอง ใครๆก็รู้จักกำลังเปล่งปลั่ง และเป็นช่วงที่เธอเนี่ยมีความสุขมากๆ เธอก็เอาช่วงนั้นนะคะ น่าจดจำมากๆ เอามาสักบนเรือนร่างของตัวเอง แล้วอัญมณีทับทิมสีแดงเนี่ยก็หมายถึงชื่อของเธอเองนะคะ แล้วรอบๆรอยสักนั้นนะคะ รอบเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็จะมีดอกมะลินะคะโปรยอยู่รอบๆเลย ซึ่งมาจากชื่อจริงของเธอนั่นคือมาริกาที่แปลว่าดอกมะลินั่นเอง เป็นชื่อที่พ่อตั้งให้นะคะ ซึ่งดอกมะลิเนี่ยก็เป็นดอกไม้แทนวันแม่ด้วย โอ้โห มีความหมายมากๆ ซึ่งรูปถัดมานะคะ นั่นคือรูปของคุณแม่ทับทิมนั่นเอง เธอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ผมยาวไว้ผมยาวตลอดเลย แล้วก็สวยด้วย เธอก็เลยนะคะ สักเป็นรูปผู้หญิงผมยาว แล้วก็อุ้มลูกทับทิมเอาไว้ นั่นคือเพื่อแทนตัวทับทิมนั่นเอง และขอบอกนะคะความพิเศษเนี่ย เธอสักตอนที่คุณแม่เนี่ยอายุครบ ห้าสิบ ปีพอดี และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ แหมล่าสุดเนี่ยทับทิมก็ได้โชว์แผ่นหลังนะคะ กับลวดลายรอยสักอันล่าสุดเนี่ยมาให้ได้ดูกันด้วย แต่ละอันเนี่ยก็มีความหมายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่าว่ามีความหมายอะไรบ้าง ไล่จากผู้หญิงด้านซ้ายมือสุดนะคะ นั่นคือคุณแม่ของทับทิมนั่นเองที่อุ้มลูกทับทิมไว้นะคะ แล้วก็มีนกบลูเบิร์ดที่เป็นสัญลักษณ์แห่งนกของความสุขเนี่ยอยู่กับคุณแม่ตลอดเวลา ส่วนรูปผู้หญิงที่อยู่ด้านขวามือนะคะ ก็คือผู้หญิงผมสั้นที่แทนตัวทับทิมนั่นเอง แล้วก็ถืออัญมณีทับทิมสีแดงไว้นะคะ ที่แสดงถึงชื่อเล่นทับทิมและข้างๆเนี่ยก็จะโปรยไปด้วยกลีบมะลิที่แสดงจากชื่อจริงมาริกาค่ะ มาถึงอัญมณีสีเขียวนะคะ บนแท่นมงกุฎสีชมพู หมายถึงน้องคนเล็กสุดนั่นคือน้องขนุนเอง และอัญมณีสีส้มกลางปีกผีเสื้อนะคะ ก็หมายถึงพี่สาวคนโตค่ะ มาถึงอันสุดท้ายค่ะ นั่นคือพวงองุ่นกลางรวงไอวี่นั่นเอง เธอบอกว่าหมายถึงพี่คนรองที่ชื่อว่าองุ่น และหลานสาวชื่อว่าไอวี่ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรอยสักที่มีความหมายดีๆของสาวทับทิมนั่นเอง แหมสวยมากๆ แต่แม่อยากจะรู้จริงๆเลยว่ารอยสักอันต่อไปที่มีความหมายถึงพี่ปลื้มเนี่ย ไม่รู้ว่าจะสักไว้ตรงไหน แต่รับรองว่าต้องมีแน่ๆค่ะ เชื่อแพร เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง เออ แต่ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสักเนี่ย แนะนำว่าคิดให้ดีๆก่อนนะ เพราะว่ารอยสักเนี่ยจะอยู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่าเลย และคนไหนที่จะสักชื่อแฟนเนี่ย ห้ามนะคะ อย่า <laughs> ขอเตือนเลยว่าอย่า เพราะว่าแพรเนี่ยมีเต็มหลังแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ แหมบางคนเนี่ยสักชื่อแฟนแก้แล้วแก้อีกนั่นแหละ ลำบาก อย่าไปสัก เอาสักกลางๆไว้ เออ <laughs> แต่ว่าใครนะคะที่อยากจะสักเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือกร้านดีๆหน่อยเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ แต่ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าแพรจะสักเนี่ย จะสักเป็นอะไรดีนะ สักชื่อเหรอสักรูป อุ๊ยรู้แล้วไม่เจ็บตัวด้วย สักที่รุดสุดที่รัก <laughs> ก่อนจะไปพักเบรกกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแพรก็มีข่าวสารดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันด้วย กับงานนี้เลยค่ะจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สิบหก ค่ะ เป็นมหกรรมฟุตบอลแห่งศักดิ์ศรีของสี่สถาบันชายล้วนนะคะ แหมก็รวมไปด้วยอัสสัมชัญ เทพศิรินทร์ สวนกุหลาบ กรุงเทพคริสเตียน โอ้โห สี่สถาบันนี้เนี่ยแค่สาวๆได้ยินนี่ก็จะละลายกันแล้ว แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ว่างพลาดไปจริงๆเนี่ยก็ติดตามได้ในรายการมอมมันซ่าของเราค่ะ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันด้วย
วันนี้เนี่ยนะมีนัดกับเพื่อนสาวค่ะ เรามีนัดกันว่าจะมาหาอะไรเย็นๆทานกันหน่อย แต่ตกลงกันไว้ว่าขอราคาสบายกระเป๋าค่ะอื้อหือแล้วตอนนี้นะคะน้ำเนี่ยก็เดินผ่านมาตั้งหลายร้านแล้วนะคะ ผ่านมาก็ตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ยังไม่เจอร้านที่ถูกใจเลยล่ะค่ะ ต้องรีบหาร้านแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเราไม่ได้ทานแล้วเพื่อนจะว่าเอ้า ขอตัวไปหาร้านกันนะ แต่นั่นน้ำลืมไปค่ะว่าน้ำมีบัตรเดบิตของธนาคารกสิกรไทยอยู่ บัตรนี้บัตรเดียวนะคะ สามารถใช้ได้ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดเงิน หรือว่าใช้รูดซื้อสินค้าแทนเงินสดในการช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ และยังมีส่วนลดในร้านค้าและร้านอาหารต่างๆ อีกเพียบ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ น้ำขอเลือกร้านสเวนเซ่นแล้วกันค่ะ สำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรไทยที่มีบัตรเดบิต เค แม็ก เค ไม หรือ จี ที เอส is Me จะได้รับสิทธิ์ในการซื้อชุด Topless Five หรือ Fondue for Two ได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาท จากปกติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค ดี วรรคตามด้วยหมายเลขบัตร สิบหก หลัก ไปที่เบอร์ สี่ห้าสี่ห้าแปดแปดแปด และรอรับ KBank เอส เอ็ม เอส เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ทานไอศครีมในราคาที่สุดแสนจะพิเศษกว่าใครแล้วสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เขามีให้เฉพาะลูกค้าธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นนะคะ